สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆแล้วไวมากนะคะ เมนูนี้ ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ก็เป็นผัดถั่วหมูสามชั้นนะคะ ถั่วเราก็ล้างน้ำเกลือแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆไว้ ก็มีหมูสามชั้นติด ติดมันติดเนื้อด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเทียม เราก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ สามชั้นก็มีมันเยอะ ก็ใส่น้ำมันนิดเดียว เดี๋ยวเวลาเราเอาหมูสามชั้นมารวนเขาก็จะมีน้ำมันออกมาอีก เราก็ใส่กระเทียม เมนูนี้ง่ายแล้วก็ไว ไม่ใช้เวลาเยอะนะคะ คั่วกระเทียมให้เหลืองสักนิดนึง เราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ สามชั้นก็มีตรงเนื้อมันด้วยนะคะ อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ่ายไปผัดไปคนเดียว เราก็รวนไปให้พอได้เหลืองนะคะ ถ้าบางคนชอบที่จะกรอบนิดนึงก็รวนไปให้มันแห้งๆอีกนิดได้ เอาแค่นี้พอนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่ถั่ว แล้วก็เติมน้ำเปล่านิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันก็จะแห้งเกินไป เราเติมน้ำเปล่าสักนิดนึง แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ถั่วก็ไม่ต้องผัดจนสุกมากนะคะ ให้มันพอไอ้นี่ ความเขียวเขาลดลงนิดนึงก็ทานได้แล้วค่ะ กรอบๆ ใครชอบนิ่มก็ผัดนานๆได้ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอย ซอสภูเขา แล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นี้ค่ะ ใครชอบหวานก็ตัดน้ำตาลนิดนึง แต่อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ ก็ซอสปรุงรส อันนี้ซอสภูเขา ต้นทุนผัดถั่ววันนี้ ถั่วยี่สิบบาท หมูสี่สิบบาท เราก็แบ่งเอาไว้แล้วก็ รวมเครื่องรวมอะไรไม่เกินห้าสิบบาทนะคะ จานนี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ถั่วเขาก็จะยังไม่สุกมาก จะมีความกรอบอยู่นะคะ ง่ายสุดแล้วค่ะ ง่ายมากๆ ผัดถั่ว เราก็ชิมรสชาติให้ได้แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาตักใส่จาน พร้อมทานได้เลยนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆแล้วก็ไว อาจจะไวกว่าทุกคลิปนะคะ ก็ ฝาก กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะคะ ถ้าชอบก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ